ผึ้งในหนึ่งรังเนี่ยเขาจะมีพิษทุกตัว
ไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลยเหรอคะ
ไม่ต้องครับ
ผึ้งเลี้ยงไม่ดุมันไม่ต่อยจริงไม่จริงครับ
ไม่จริงครับต่อยผมทุกวัน
ชัดเจนที่สุด
ครับ
ต้องให้การพิสูจน์ครับผึ้งต่อยอันตรายไหมแล้วจะดูแลตัวเองอย่างไร
เจ็บไหมครับพี่
เจ็บมาก ตอนนี้มันกระดึบเพื่อที่จะบีบน้ำพิษออกให้ได้เยอะที่สุด ผมก้าน อโณทัยชูลิรัตน์เป็นคนจังหวัดชุมพรครับปัจจุบันผมเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำหวานตามฤดูกาล สิ่งที่คนเลี้ยงผึ้งต้องรู้แหล่งน้ำหวานชนิดไหนอยู่ที่ไหนมีเดือนอะไรอย่างเช่นตอนนี้ครับผมเอาผึ้งมาไว้ที่จังหวัดลำพูน อย่างช่วงนี้ผึ้งเกือบทั้งประเทศจะมาเก็บน้ำหวานที่จังหวัดลำพูนเพราะว่าน้ำหวานลำไยเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาด หลังจากนี้ผมก็ย้ายผึ้งเข้าไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเงาะก็กำลังจะออกดอกครับมันก็จะย้ายไปเรื่อยพอออกจากเงาะเสร็จผมก็ย้ายไปที่จังหวัดจันทบุรี ก็จะเป็นลำไยอีกครั้งหนึ่ง ในรังนะครับจะมีนางพญา นางพญาจะเป็นแม่ของทุกตัวและคอยควบคุมการกระทำทั้งหมดภายในรังสองจะเป็นผึ้งงาน คอยทำหน้าที่ต่างๆในรังสามก็คือตัวผู้ จะมีหน้าที่ผสมกับนางพญาเพื่อที่จะให้นางพญาออกลูกออกหลานแล้วเขาก็ตายไปในทันที ผึ้งในหนึ่งรังเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีพิษทุกตัวเขาก็จะมีพฤติกรรมห่วงน้ำหวานห่วงรัง สำหรับวันนี้ผมก็จะมีทั้งน้องผึ้งและน้ำผึ้งที่ผมเตรียมไว้ให้กับคณะกรรมการ
อือหือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก้านอโณทัยฟาร์มผึ้งชื่อจริงชื่ออโณทัยชูฤทธิ์รัตน์ครับ
โอ้โห เมื่อกี้เห็นน่ะ ไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลยเหรอคะตอนเราเขย่าเขย่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องใช้
คือเขาเขาเลิกกัดเราไปแล้วเหรอคะหรือว่าไงคะ
ไม่เลิกครับแต่ว่าใช้บางวันวันที่ถ่ายคือไม่ดุผมก็เลยไม่ได้ใช้
อ๋อมีวันดุวันไม่ดุ
ใช่ครับ
วันดุคือวันอะไรฮะ
วันดุก็จะเป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่
อ่าทำมานานหรือยังคะทำไมถึงมาเริ่มทำอาชีพนี้ได้คะ
อืม
ทำมาสิบหกปีแล้วครับ
อืม
ตอนแรกก็เรียนจบมาเอ่อแล้วก็คุณแม่ บอกว่าลองเลี้ยงดูไหมเพราะว่าพี่ชายเขาเลี้ยงอยู่
อ๋ออ๋อคือเป็นคุณแม่แนะนำ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเงินทุนล่ะ
เออ
เงินทุนก็แม่เป็นคน ออกให้ครับ ก้อนแรกหนึ่งแสนบาท
ครับ
ซึ่งตอนที่แม่ให้ก็แม่ก็บอกว่า เอ่อคุยกับผมว่าน่าจะสักประมาณปีกว่าหรือสองปีถึงจะน่าจะคืนทุนแต่ ผมสามารถทำได้ เจ็ดเดือน ก็มีกำไรขึ้นมาครับ
โอ้โหเก่งเก่งเก่งโอ้
อืม เออคืนคืนคุณแม่ไปยังคะตอนนี้
ไม่ฮะไม่ได้คืนครับ
ไม่ได้คืน
มี
<laughs>
เขา
มีแต่ขอเพิ่ม
เอาไปขอเพิ่มด้วย
เรามัน
ใช่ครับ
โอ้
คนจริง
ตายแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วตอนเริ่มเลี้ยงแรกๆเนี่ยครับมันยากไหมครับใครใครเป็นคนเริ่มสอนเราตั้งแต่แรกอะครับ
พี่ชายครับตอนแรกก็คือพี่ชายเลี้ยงอยู่แต่ว่าก็เลี้ยงน้อยๆครับเลี้ยงจำนวนสิบยี่สิบรัง ผมก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าผมก็ทำตามเขาบอก
อืม
ไม่ได้คิดเองครับ
ครับแล้วแรกๆโดนน้องผึ้งเขาต่อยไหม
โดนครับ
อ่า
เยอะไหม
แรกๆไม่เยอะมาเยอะพักหลังเนี่ยพี่
เอาทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
อาจจะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมมีผึ้งเยอะกว่าเมื่อก่อน
อ่า
เมื่อก่อนมีแค่สิบรัง
อ๋อ เราไม่กลัวหรือว่า เข็ดหรือแพ้อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
แรกๆกลัวครับ
เออ
หลังๆมันก็ชิน
ก็เหมือนยุงกัดไปแล้วเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนครับยังเจ็บอยู่
<laughs> ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บนะ
ครับ
โอ้มันชินได้ยังไงเนาะ
ไม่น่าชินไม่น่าชิน
เออ
อย่างนี้เห็นบอกว่าเจ็ดเดือนคืนทุนแล้ว เราทำมาตลอดนี้เคยขาดทุนบ้างไหม
ปีนี้อะพี่ปีนี้ก็ขาดล่าสุดเลย
เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้สารเคมีมันเยอะครับ
อ่า
เวลาเราเอาผึ้งไปปุ๊บ ผึ้งบินไปตอมน้ำหวานสวนชาวบ้านสวนเกษตรกรซึ่งเราไม่ทราบเลยว่าสวนไหนเขาจะฉีดยาบ้างก็เรียบร้อยครับ
โอ้
ประมาณนั้น
ไม่ได้กลับมา
เหรอ
ครับไม่ได้กลับมาแต่ถ้าโชคร้ายกว่านั้นคือกลับมา มาเอาอาหารที่เป็นพิษมาป้อนลูกอ่อนในรังอันนั้นคือตายยกรังซึ่งผมเพิ่งเจอมา
ว้า ว โอ
ครับ
โอ้้
โอ้โหมันอันตรายนะตอนนี้น่าจะเยอะเลย
ขาด
แล้วแล้วเวลาเสียหายเป็นมูลค่านี้เยอะไหมครับ
อืม
หลายแสนครับ
โอ้
เคยไปบอกแม่ไหมคะว่าแม่มัน หลอยลงไป
บอกครับบอกแม่ก็บอกว่า
แม่
ลองใหม่ให้ลองใหม่
อ่า คือไม่มีดุว่าอะไรเลย
ไม่ได้ว่าครับ
อ่า
ก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ถือว่าสนิทกับเป็นลูกชายที่สนิทกับแม่เลยไหมครับ
ก็อยู่กับแม่สองคนครับ
อ๋อครับผมจิตรกรรมที่เวลาชอบทำกับคุณแม่คืออะไรครับ
อืม
กิจกรรมที่แม่ชอบแต่ผมชอบหรือเปล่านี่อ่า
ไม่แน่
คนละเรื่องคนละเรื่องกันใช่
อ่า
อ่า
ไหมฮะ
อ่าอ่า
คืออะไรครับ
แม่ชอบให้นวด
ครับแล้วเราก็ชอบให้นวดเหมือนกัน
อ๋อ
เปล่าผมขี้เกียจไงพี่
เอาหน้าก็ถือว่าผ่อน เรายังไม่คืนเขาเนี่ยก็คืนเป็นแรง
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อ่ะ วันนี้มานี่คงต้องโชว์ความมนุษย์ผึ้งให้พวกเราดูนิดนึงนะ
ได้ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากได้เก้าอี้นวดให้แม่ครับ
อ๋อ
เราจะได้ไม่ต้องนวด
ถูก
เอาเขาเขาอาจจะอยากให้เป็นมันก็ไม่เหมือนกับอารมณ์ลูกชายโน้ตให้เปล่า
อันนั้นก็ใช่ครับแต่ว่าถ้าผมไม่อยู่ก็มีคนทำแทนแล้วไงครับเนี่ย
อ่าโอเค
อ๋องั้นวันนี้โชว์พลังมนุษย์ผึ้งหน่อยนะคะ
ได้ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับก้าน
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ครับยินดีครับ
ท่านผู้การครับผู้ชายคนนี้ทีมงานผมเรียกเขาว่ามนุษย์ผึ้งครับ เป็นผู้ที่ชำนาญการด้านผึ้งมากคนหนึ่งของบ้านเราเอ่อก้านครับมีคนมักจะพูดว่า ผึ้งเลี้ยงไม่ดุโอ้ยผึ้งเลี้ยงนี่คือมิ้มมันไม่ต่อย จริงไม่จริงครับ
ไม่จริงครับต่อยผมทุกวัน
ต่อยผมทุกวันเรื่องนี้ชัดเจนที่สุด
ครับ
ต้องให้ก้านพิสูจน์ครับก้านครับรบกวนยืนข้างพี่โตครับ
ได้ครับ
การไม่แพ้ผึ้ง
ไม่แพ้ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านคณะกรรมการครับอยากให้มองเรื่องราวตรงนี้เป็นในเชิงวิชาการนะครับว่าผึ้งต่อย อันตรายไหมแล้วถ้าหากว่าถูกต่อยแล้วจะดูแลตัวเองอย่างไรซึ่งวันนี้ ก้านจะสาธิตให้เราได้ชม ทีมงานครับ ขอชมภาพครับ อย่างนี้เขาเรียกเป็นคอนไหมครับดึงขึ้นมา
ใช่ครับเป็นคอน
คอน
มาครับวันนี้ผมจะ ทำให้ดูว่าผึ้งเลี้ยงเนี่ยที่จริงเขาก็มีเหล็กใน แล้วก็มีพิษ ไม่น้อยกว่าผึ้งป่าทั่วไปครับ แล้วความเชื่อที่เขาบอกว่า
โอ้โห
ผึ้งเนี่ยไม่ดุ มันจริงหรือเปล่า
นี่คือเราให้เขาจ่อใส่เลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือดิบปักแล้วใช่ไหมฮะ
มาแล้วนี่ไง
อ่า
ต่อยละ
เจ็บต่อยแล้ว
เจ็บไหมครับพี่
อ๋อเจ็บมาก อันนี้มันกำลังกระดึบกระดึบบีบน้ำพิษวิธีแก้ไขร้อย
เอาเหล็กออกอะไรออก
นี่คือ อ่าตอนนี้มันกระดึบเพื่อที่จะบีบน้ำพิษออกให้ได้เยอะที่สุดวิธีการก็คือใช้เล็บ
ไม่มีพิษเลย
สะกิดออกมาแบบนี้ ขูดมันขึ้นมา อ๋อตัวนี้พิษเยอะเลือดออกเลย เออ ก็เพราะว่าเขาอะมีถุง บริเวณเนี้ยเนี่ยยังชักกระเดวเดวอยู่เนี้ย ถ้าเราใช้สองนิ้ว ไปจับ แล้วดึงมาแบบนี้เท่ากับว่าเราไปบีบถุงน้ำพิษให้มันออกมาเยอะๆ
วิธีการที่เราจะหยุดน้ำพิษเขาก็คือ เอ่อใช้เล็บสะกิดเขี่ยออกจากด้านข้าง นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
เจ็บครับ แล้วก็เอ่อบริเวณเจ็บโดนตรงนี้นะ ตอนนี้ผมเจ็บมาถึงตรงนี้ แถวๆเนี้ยครับ
นี่คือพิษเข้าเยอะไหมครับ
เยอะครับ เพราะตัวนี้ตัวเต็มวัย
แต่การไม่แพ้ผึ้ง
ไม่แพ้ครับ
สรุปคือต้องใช้สติครับ อย่าไปตกใจรีบปัดคือเราโดนต่อยแล้วล่ะเราเจ็บแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดเรามีสติหน่อยมันจะเจ็บน้อยที่สุดแล้วผมว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับบางคนแพ้ไม่แพ้ด้วย
จริง อืม
อืม
ก้านเคยบางวันไม่โดนต่อยไหม
มีครับ
แล้ววันที่โดนต่อยมากที่สุดกี่ตัวครับ
เป็นร้อยครับ
โอ้โฮ
เกินร้อยด้วย
โอ้โฮ
แล้ว
จังหวะ
แล้วอย่างนี้ต่อยเป็นร้อยแล้วเอานิ้วสะกิดแบบนี้เยอะเลยนะ
แล้วจะเขี่ย เขี่ยยังไงอะ
ไม่ทันแล้วพี่อย่างนี้เลย
อะไร
อ๋อ เหรอ
จังหวะนั้นไม่ต้องต้องรีบเอาตัวรอดท่านผู้การครับนี่คือข้อมูลการเรียนรู้ว่าถ้าหากว่าเราถูกผึ้งต่อยต้องดูแลตัวเองอย่างไรในเบื้องต้นนะครับขั้น
ครับ ใช่
อืม
ตอนต่อไปครับเป็นเรื่องสำคัญในวันนี้ครับกระบวนการเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งของก้านทำอย่างไรครับทีมงานครับมาเลยครับ ที่นี่คือสวนลำไยจังหวัดลำพูนครับ โอ้โหมีหลายลังเลยนะครับ หนึ่งกล่องมีกี่คอนนะครับก้าน
แปดถึงสิบครับ
แปดถึงสิบนะครับหนึ่งลังประมาณกี่ตัวครับ ผึ้ง
ประมาณสามถึงห้าหมื่นครับ แต่ของผมเน็ตๆเลยผมเลี้ยงเต็มรังก็น่าจะ ไม่ต่ำจากห้าหมื่นครับ
เรารมควันไล่เขาก่อนเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่เราเขย่าอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้โหต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
อื้อฮือ
อันนี้ถ้าไม่ใช้ควันนี้ต่อยยับเลยนะพี่
อ๋อ ควันนี่จะช่วยให้เขามึน ๆ เงี้ยเหรอคะ?
ไม่ใช่ครับ สัตว์ทุกชนิดเนี่ย เขาจะ กลัวควันไฟโดยธรรมชาติ
ควัน อาเขาก็จะ
อืม
เขาคิดว่ามีไฟป่าหรืออะไร
หนี
เขาหนีก่อนหนีออกจากจุดที่เขา
แบบนี้ ใช่
อืม
อยู่
ครับ
ท่านผู้การครับเห็นอะไรนี่ไหมครับ
โอ้โฮรัง
นี่
นี่คือรังผึ้ง
รวง
ที่อุดมไปด้วยน้ำผึ้ง
อืม
สมัยโบราณเราเห็นการใช้วิธีเอามาอยู่ในผ้าขาวแล้ว แล้วคั้น
ครับ
ก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็ทำยังไงครับ
ใช่ เอ่อถ้าในระบบฟาร์มจะใช้ ถังสลัดน้ำหวานซึ่งใช้แรงเหวี่ยงเหมือนเครื่องปั่นผ้าแห้งสมัยก่อนมันจะไหลออกมาแต่น้ำโดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับมือเรา
อ่า
อืม
ครับ
ก็ควบคุมเรื่องความสะอาดแล้วก็
ใช่
ดูแลในเรื่องการทุ่นแรงด้วย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับเครื่องเหวี่ยงครับ นี่เราทำอะไรก่อนครับเอาไข่ออกเหรอครับ
อันนี้คือเปิดที่มันผนึก
อ๋อเปิดให้มันมีรูออกมาได้ง่ายๆโอ้โหเยิ้มครับ
ใช่ครับให้น้ำผึ้งไหลสะดวก
เนี่ยครับเครื่องสะบัดครับ นี่เป็นสแตนเลสนะครับ
สเตนเลสครับ
แล้วก็เหวี่ยงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
จริงๆมันหมุนเร็วมากนะครับ
ครับ
เนี่ยครับเปิดให้น้ำผึ้งไหลครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องกรองไหมครับ
ต้องกรองครับมีกรองด้านนอกอีกสามชั้น
อ๋อก่อนจะบรรจุ
ครับ
ท่านผู้การครับนี่คือกระบวนการได้มาซึ่งน้ำผึ้งด้วยการสลัดครับขั้นตอนต่อไปครับเมื่อได้น้ำผึ้งแล้ว อยากให้กรรมการได้ลองชิมครับว่าไอ้จากคอนนั้นนะครับ
อื้อหือ
มันสดมากครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรทีมงานครับพี่ซุปขอหนะครับ
โอ้ย ไม่มีการแข่งขันใช่ไหม
ไม่มีแข่งครับอันนี้ชิมเลยครับ
โอ้โห
วันนี้คุณใจดี
เลยต้องชมต้องชมก้าน
ทำไมวันนี้
อ๋อ
ก้านเขาบอกอยากให้กรรมการได้ชิมว่าจากฟาร์มผึ้งเขาอร่อยขนาดไหน
โอ้โห
อโนไทย
ท่านผู้การครับมีมีผึ้งอยู่บ้างนะครับยังตามมาอยู่ครับเอ่อก้านครับอยากให้กรรมการชิมคอนไหนครับเชิญได้เลยครับ
ครับ เอ่อคนนี้ฮะ
ไอ้ชะ
มันหนักมาก
ก้านครับถ้าเขาซื้อขายกันนะครับคอนเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คอนนี้ห้ากิโลประมาณ สองพันห้าร้อย เฉพาะอันนี้
นี่คือ สองพันห้าร้อย นะครับก้านครับนี่คือน้ำผึ้งจากจากต้นอะไรครับ
ตรงนี้ได้มาจากต้นจากป่าชายเลนครับ
อ๋อต้นจาก
กำลังออกดอก
ขนมจาก
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีกลิ่นเดียวกันกับลูกจาก
อ๋อ
เนี่ยฮะ
ได้ชิมทุกคนนะก้านเนาะ
ครับ
เชิญเลยครับ
ของดีจากชุมพรครับ
นี่เขาค่อยๆกดครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหเยิ้มครับเยิ้มเยิ้มเยิ้ม้
โอ ย
โอ้นี่คือเปิดผิวก่อนถูกไหมครับ
ครับเพราะว่าผมจะตักน้ำหวานด้านใน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันทำไมมันใสอย่างเงี้ยครับ
ท่านผู้การครับ สุดๆครับ
เยอะๆหน่อย
หนึ่งช้อน
อ่า
ติดลังมานิดนึง
ได้พี่
เดี๋ยวพี่หอยเอารังด้วยฮะ
เอาลังด้วยเอาลัง
สองช้อน
อ่าพี่หอยที่ขอรังครับ
ด้วย ขอลังด้วย
อันนี้พิเศษใส่ไข่ครับ
รักจริงๆเชียว
เดี๋ยวเสิร์ฟกรรมการ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่โต
ขอบคุณครับ มันใสจังอะปกติเราไม่เห็นมันใสอย่างนี้
มีมีช้อนเล็กสักคันไหมครับช้อนเล็กสักคันเหลือไหม
ใสจิ้งเลยอ่ะ แบบดูเป็นโอมากาเสะเสิร์ฟมาก
อืม
อืมมันมีกลิ่นเฉพาะของเขาจริงๆอ่ะ อันนี้ลูกจากเหรอคะไม่ใช่ลำไยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ลำไยมันจะมีช่วงเดือนกุมภา
อืม
ซึ่งนี่มันเลยฤดูมาแล้ว
อร่อยมาก
มัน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 
อร่อยมากๆอ่ะ
มันมัน
จากไหม
มันอร่อยกว่าน้ำผึ้งทั่วไปอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่คือที่สุดเลย
จริง
พี่ซุปถามหน่อยนะ
ครับผม
ในกระบวนการของน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งจากอะไรคือที่สุดที่คนเขานิยมกัน
ลำไยครับ
โอ้โห ท่านผู้การครับก้านบอกว่าลำไยคือที่สุดแต่สำหรับผมนะคำนี้สำหรับผมนี่คือที่สุดเหมือนกันในชีวิตที่เคยกินนะ
อืม นี่อร่อยมากๆเลยอ่ะ
มันหวานลึกลงไปแบบหลายเลเวลมากอ่ะแม่
แล้วหอม
มันหอม
คืองี้ครับที่ผมบอกลำไยลำไยคือในท้องตลาดและตลาดส่งออกต้องการแต่อันเนี้ยเป็นน้ำหวานพื้นบ้านซึ่งผมไม่ได้ทำในเชิงส่งโรงงาน
อันนี้อ๋อ
บางปีก็ไม่ได้เก็บแบบนี้ครับ
โอ้โหมันมันพิเศษ
นี่อร่อย
จริงเห
จริง
มากเลยอ่ะ
รอ
นี่เก็บมาเพื่อมาออกทีวีที่เนี่ยเพราะเห็นว่ามันมันแปลก
มันฤดูกาลลงตัวโชคดีเราได้จากต้นจากครับซึ่ง
อืม
ครับ
มันหอมลึกซึ้งมากเดี๋ยวพาชุดนี้ไปเก็บก่อนครับรังนี้ไปเก็บก่อนครับทีมงานครับเชิญครับ
พี่หอยค่ะ
เอ่อ texture ในการรังมันน่ะ อร่อยมาก
เลียเถอะค่ะพี่ถ้าขนาดนี้
เออเลียได้ไหม
อร่อยมาก
ท่านผู้การครับ ได้เวลาเล่นเกมครับทีมงานครับก่อนเล่นเกมพี่ซุปขอรางวัลมาอวดก่อน การบอกสรรพคุณหน่อยครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือ น้ำผึ้งจาก ดอกจาก ที่อยู่ป่าชายเลน อำเภอสวีซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมที่ผมเลี้ยงผึ้งอยู่ก็จุดนี้
อื
ที่
ครับ
ม
เราชิมเมื่อสักครู่
ตักกินเพลินเลย
ความยากคือฤดูกาลหนึ่งไม่ได้มีตลอดนะครับ
แล้ว โชคดีว่ามันมีดอกเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งผมก็สามารถเก็บมาได้
สดมากครับหอมมากครับลึกซึ้งมากครับจะมีคนที่ได้รางวัลจากรายการครับทีมงานครับโจทย์มาเลยครับ
มาตั้งไกลไม่น่าเอามาอันเดียว
อืม
ถ้าท่านตอบถูกท่านได้ครับ
อืม
ทุกคน
ถูกต้องครับแต่ต้องถูกนะครับ ทีมงานครับพี่ซุปขอ อุปกรณ์เป็น อุปกรณ์ปิดตากรรมการและก้านครับ
ปิดตาเราด้วยเหรอ
ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ครับจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่างจะมีเฉลยว่านี่คือน้ำผึ้งจากต้นอะไรการอธิบายพี่ซุปหน่อยครับว่าทำไมเราถึงมีน้ำผึ้งหกชนิดครับ
น้ำผึ้งหกชนิดเนี่ย ผมไปเก็บมาบ้างในส่วนที่ไม่ได้เก็บมาผมก็จะติดต่อหาจากฟาร์มอื่นๆทั้งประเทศผมก็ได้มาแค่นี้ ซึ่งกว่าจะผมรวบรวมมาได้ผมเริ่มรวบรวมตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ จนมาถึงวันนี้หลายเดือนแล้วเนาะ
เกริ่นหน่อยได้ไหมครับมาจากที่ไหนบ้างที่ต่างๆกัน
มีลำพูน
เวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้วครับสิบเก้า
ทานตะวันจากลพบุรี
แปดเอาครับมาลพบุรีที่ไหนครับ
เงาะนาสาร
อ่า
เอ่อสาบเสือเลย
อ่า
กาแฟนี่บ้านผมชุมพร
คือท่านผู้การครับตรงนี้มีรสต่างๆกันครับเดี๋ยวเราจะปิดตากรรมการปิดตาก้านแล้วชิม ใครตอบถูก ได้รางวัลจากรายการ
โอ้โห
และก้านครับเราท้าทายก้านด้วยก้านควรจะต้องถูกทุกข้อที่เราถาม
ครับ
เริ่มต้นตอนนี้ปิดตาก่อนครับ ทุกท่านปิดตาครับ
ไม่เอานะปิดไปปั๊บพอเปิดมาไม่มีใครอยู่ในสตูอะไรไม่เอานะบรรยากาศแบบนั้นไม่เอานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สารแหน่
เอาไหนเข้าอ่ะ
เอออย่าทีเดียว
ไม่ใช่สารแหน่
น่าจะสี
เชียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดำครับ
ท่านผู้ชมครับ กรรมการปิดตาทุกท่านแล้วนะครับ
อยู่นะอยู่นะ
ผมจะหงายเลขขึ้นมา ทีมงานครับเริ่มจากพี่โตก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อโตอยากได้ความยากระดับ
เอาแบบง่ายๆครับ
เอาง่ายๆ
เพราะว่าไม่ค่อยกิน น้ำผึ้งจะไม่ค่อยทราบครับ
พี่โตครับทีมงานบอกว่าอันนี้น่าจะง่ายสุด
ครับ
ให้พี่โตคือ เลขนี้นะครับ
แล้วให้ตอบเองเหรอครับหรือมีช้อยครับ
ใช่ครับโตชิมแล้วตอบ
ว่ามีช้อยไหมครับ
ไม่มีครับพี่ซุปขอมือ โตพี่ซุปขอมือครับ โตยื่นยื่นนิ้วมา ได้เลยครับจับเลยครับ
ใช้ใช้ดมหรือชิมคะ
เอาดมก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยชิมครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยรู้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 
การครับก้านด้วยครับ เดี๋ยวให้โตตอบก่อนนะครับ
มันมันมัน
โตคิดว่านี่คือน้ำผึ้งจากดอกของต้นอะไรครับ
มันกินรสเหมือนลิ้นจี่ครับ
โตคิดว่านี่คือจากดอกลิ้นจี่นะครับ ก้านครับโตบอกว่าลิ้นจี่ก้านคิดว่านี่คือน้ำผึ้งของอะไรครับ
ลิ้นจี่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า โตครับโตเปิดตาเลยครับ นี่ครับโตลิ้นจี่ถูกต้องครับ
อืม
อืมมันชัดอันนี้ชัดเลย
การปิดตาอยู่นะครับ
เหรอ
ใช่
อร่อยไหมถ้าเทียบกับอันที่อ่ะเหรอ
อร่อยครับ
ต่อไปครูเงาะครับ
ค่ะง่ายๆเถอะค่ะขอร้อง
นี่นะครับของครูเงาะนะครับ สักครู่ครับ
เป็นน้ำผึ้งที่อร่อยมากนะบอกผมบอกให้มันเป็นแบบเออมันมันเปลี่ยนโลก
เหรอ ของคำว่าน้ำผึ้งไปเลยฮะ
เปลี่ยนโลกของน้ำคำว่าน้ำผึ้งของผมไปเลยคุณเดี๋ยวคุณก็ลองกินนะคือมันกินมันกินปุ๊บรู้เลย
อร่อยต่างจากอันเมื่อกี้ไหม
คล้ายๆกันแต่แค่กลิ่นเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมนะผมว่า
ครูเงาะครับพี่ซุปยกยกให้ทั้งจานเลยครับ
ครับ
การชิมได้เลยครับแต่อย่าเพิ่งเฉลยนะครับ
นี่นี่ครูใกล้จมูกกูเอง อืม
ยากครู
เหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้รู้ละรู้ละรู้ละโอ้ที่ปลายลิ้นมันออกมันออกที่ปลายลิ้น
ทำไม
เออผม
หรือหรือก้านรู้สึกได้เลยครับ
ผมได้เลยแต่แต่แต่
อ๋อก้านก้านรู้เลยแต่คนทั่วไปแหละครับ
ไม่รู้ครับคนทั่วไปไม่รู้แต่ผมจะบอกว่าไอ้ที่ผมเอามาเนี่ย
ครับ
มันมี หลักที่ผมเขียนชื่อเนี่ย แค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับมันอาจจะผสมสิ่งอื่น
พอ ใช่ครับในบริเวณนั้นมันมี
อ่า
ต้นอื่นอยู่ด้วย
อ่า
ถ้าถ้ามันร้อยอ่ะมันจะ
เจ็ดสิบ
ความหวานมันจะน้อยกว่านี้
เจ็ดสิบจากร้อยครับ
อันนี้มันมีกลิ่นแบบแบบที่เราเราเคยได้กลิ่นแบบนั้นมาอ่
มีเหรอครับอ๋อ
ครูนึกถึงอะไรครับ
า คือ อันนี้มาจาก คำใบ้นะเพราะเขาบอกว่าถ้าของจริงมันจะหวานน้อยกว่านี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เงาะแหละ
ครูเงาะคิดว่า
<laughs> เดาเดาทางค่ะอันนี้
กี่เปอร์เซ็นต์ครับครู
อันนี้เดาทางค่ะ
ครูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ ยี่สิบ
ยี่สิบ
เพราะอันนี้มันหวานมากไงเพราะเงาะได้ยินว่าเขาบอก
การ การครับครูเงาะตอบว่าเงาะและการตอบว่า
เงาะครับ
ครูเงาะเปิดภาพปิดตาเลยครับ เงาะถูกต้องครับ
เย้
ทีมงานครับพี่ซุปอยากทราบว่าอะไรยากสุด ผมว่าอันเนี้ย
เงาะว่าอันสุด
อันเนี้ยโหดโหดไปหน่อย
อันอันอันนี้ไหมใช่ใช่ใช่ผมเห็น
นี่นะนี่นะ
โอ้อันนี้ทางเขา
นี่นะนี่นะนี่นะ
อันนี้ทางเขาด้วย
พี่หอยครับของพี่เนี่ยทีมงานท้าทายท้าทายพี่มากพี่
เขาหลับไปแล้วหรือเปล่า
พี่บอยครับ
หอยครับ ขอมือขอมือ
ขอโทษ
ขอมือ
เขาหลับ
เข้าฌาน
แบมือพี่พี่แบมือ
นี่คุณไปถึงไหนรายการไปถึงไหนแล้วเนี่ย
จะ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 ไปเพชรตัดเพชรแล้วพี่
ฮะ เขาเพชรเพชรเพชรตัดเพชรแล้วเหรอ
ครับพี่ขอมือแบมือข้างหนึ่งผมแอบ
อุ้ย
พี่ต้องกิน
ชิมทุก ทุกน้ำผึ้งนะครับมันมี character ต่างกันจริงๆมี
เหรอคะ
character ต่างกันจริงๆ
แกเลียจาน
ไม่ได้คนละเลียคนละรส
เอ่อครูครับพี่ซุปขออนุญาตให้เดี๋ยวครูลงป้ายๆเอาเนาะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อันที่พี่หอยชิมอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ซุปป้ายนี้
โอเค
มันพิเศษเหมือนกันนะ
อืม
มันมี character ที่ไม่เหมือนไม่เหมือนน่ะ มี character น่าสนใจมาก
กลิ่นมัน
พี่หอยครับ
ฮะ
เดาได้ไหม
มันมันมันค่อนข้างที่จะเหมือนเก๊กฮวย
พี่หอยเก่งพี่หอยเก่งจริงๆ
มันมัน มันจางลง
พี่พี่หอยเก่งจริงๆ
ใช่ใช่
เอาอีกแล้ว
พี่หอยเก่งจริงๆพี่
คุณอย่าคุณอย่ามาเป๋อาจจะไม่ถูกก็ได้มันยังไม่เฉลย
ไม่ พี่ตอบพี่ตอบเลยไหมพี่ตอบเลยไหม
มันเหมือนเก๊กฮวยอ่ะมันก็ต้องมาจาก มันอาจจะเป็นแบบว่าที่ตรงนั้นอาจจะเป็นเป็นอย่างอื่นแล้วก็บินไปหาเก๊กฮวยก็ได้
อ่า ผมให้ก้านชิมนะก้านชิมครับแล้วเดี๋ยวพี่ซุปจะถามก้านนะ ก้านชิมแล้วก้านรู้ไหมว่าคือน้ำผึ้งอะไรครับ
รู้ครับ
รู้เลยนะพี่หอยครับ
ครับ
พี่ตอบว่าแก้ควย
ถูก
และก้านตอบว่า
ดอกกาแฟครับ
เฮาแววแววเฮาแววแวว
ว้าย
พี่หอยครับพี่หอยเปิดตาหน่อยครับ
โอ้โห กาแฟ
ดอกกาแฟพี่หอยครับแต่พี่ไม่ผิดรู้ไหมเพราะว่าข้อมูลจากทีมงานผมอะน้ำผึ้งจากดอกกาแฟเนี่ยให้ความรู้สึกว่านี่คือน้ำผึ้งเก๊กฮวย
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมครับก้าน
ครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นดังนั้นพี่ไม่ผิด
โอ้
ไม่ผิดนะผมไม่ผิดอยู่แล้ว
ถ้าผมจะอนุโลมให้กรรมการผมถูกทั้งสามท่านโอเคการไม่ให้ถ้างั้นก็จะเป็นแค่
เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้ถามเขายังไม่ได้ตอบ
โต เอาว่าผมถามน้องแล้วอะ
ให้เขาตอบก่อน
คือคนตอบถูกเนี่ยมีสองคนก็คือครูเงาะ
เห็นไหม ผิวสัมผัส
กับโตดังนั้นเนี่ยถ้าพี่จะ อนุโลมให้ทั้งสามคนได้รางวัลอ่ะเขาไม่ให้จริงๆด้วยอ่ะทีมงานครับ
ยังไม่ได้พยักหน้า ให้เขาพยักหน้าก่อน
ก้าน
ครับ
เนี่ยสองท่านตอบถูกเป๊ะอีกท่านตอบว่าดอกเก๊กฮวย
ครับ
ก้านให้สามหรือว่าเอาแบบตรงไปตรงมาให้สองก็พอ
ให้สามครับ
ให้สามเพราะ
เพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่หอยครับ
ที่ เอฟ ซี พี่มาดังนั้นวันนี้ทั้งสามท่านได้
เย
น้ำผึ้งจากก้านครับทีมงานมาเลยครับ
้
เฮ้ยแต่กลิ่นมันเหมือนเก๊กฮวยจริงๆกินเลยเปล่า
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเรา
โอ้ขอบคุณ
แต่
เราเรา
ค่ะ
ผมชิมทุกทุกน้ำผึ้งนะครับ
นี่อันนี้ตักทานได้เลยนะเนี่ย
แต่จากเนี่ยมันมีความไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต
จริงใสแจ๋วเลยแบบ
แล้วไม่มีที่ไหนมีแต่ที่ผมที่เดียวน่าจะในประเทศด้วยฮะ
ของโปรด
ย้ำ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 จากที่ไหนนะครับ
เหรอคะ
ติดต่อ เบอร์โทรที่อยู่ตรงนี้ครับ
อ่าแล้วถ้าบอกว่าติดต่อจาก Super Hundred
เอาไปเลย
บวกเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ราคาปกติสองร้อย
ใช่ครับ
ถ้าบอกว่าจาก Super Hundred เป็น
สองร้อยยี่สิบ
สบายแล้วพวกเราติดต่อไปแต่ไม่ต้องบอกว่าจากรายการก็บอกว่าไม่รู้รู้จากไหนต้องมาถามบอกรู้เองอย่าไปบอกจาก
ตามนั้น
Super Hundred นะ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ